สีนี่กลืนไปกับหน้าผาเลย ชื่อของเขาคือกวางผาค่ะ
เห็นเปล่า
เป็นหนึ่งใน สิบเก้า สัตว์ป่าสงวนของประเทศไทยเราเนี่ยฮะ
เห็นไหมบีเห็นไหม
มันจะชื่นชอบการปีนป่ายไปตามหน้าผาสูงๆ อาศัยอยู่ในพื้นที่สูงมากกว่า หนึ่งพัน เมตรเลยค่ะ จากระดับน้ำทะเลเนี่ย สามารถกระโดดได้ถึง สอง เมตรด้วยกันเลย อ่า the first animal on your right side, this is the gazelle. Gazelle is one of ninety reserved wild animal of Thailand. Ah, and the next animal, they look like the gazelle, but they have largest body. เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันบ้างดีกว่าค่ะ เจ้าตัวนี้นี่รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับอียอเลย แต่เป็นอียอเวอร์ชันประเทศไทยเนี่ยนะ ขวามือด้านบนเลยค่ะ เราจะเห็นแค่หูตั้งๆของเขานะคะชื่อของเขาคือเลียงผาหรือว่าโคลัมค่ะ The next animal, the serow <laughs> อ่าอียอเวอร์ชันประเทศไทยนะ